สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้จะมาเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดอันจะมาเฮ็ดสปาเกตตีคาโบนาร่าเด้อค่ะ อุปกรณ์ของเราก็มีเบคอนครีมสปาเกตตีแล้วก็ไข่นะคะก็ต้องต้มน้ำร้อนก่อนค่ะต้มน้ำร้อน ใส่เกลือหน่อยนึงนะคะแต่ว่าอย่าเพิ่งเอาเส้นลงเพราะว่าเราต้องเราต้องทอดเบคอนก่อนค่ะต้องดังจวดจวดนี่นี่ค่ะนี่เบเบคอนเขาก็ได้แล้วเด้อค่ะนี่ต่อไปเขาก็จะต้มสปาเกตตีเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ น้ำเดือดแล้ว ใส่ลงไปหมดเลยค่ะมันสปาเกตตีมันเดือดเดี๋ยวเขาก็ต้องคนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเส้นจะติดก้นมันเป็นชิ้นน้อยๆค่ะค่ะแยกไข่แดงนะคะ ไข่แดงกับไข่ขาวเขาจะเอาแต่ไข่แดงนะคะก็คิดว่าใส่ไข่แดงประมาณแดงห้าหน่วย แต่ว่าเราบ่เอาไข่ขาวเด้อค่ะเอาแต่ไข่แดงนี่ครีมนะคะครีมแล้วก็ใส่พริกไทยพริกไทยกับเกลือนะคะ ประมาณแค่นี้ค่ะแล้วก็ครีมไข่ให้มันเข้ากันกะเอาเด้อค่ะบ่รู้ว่าจะแล้วแต่คนมักหลายมักน้อยหั่นเอ่อผักชีฝรั่งไว้ท่าเลยค่ะแล้วแต่โรยหน้าค่ะได้แล้วค่ะนี่เราก็รอเอาลงในเอาลงในเอ่อครีมเลยค่ะ ที่เราตีไว้ อันนี้ใกล้แล้วค่ะ อีกหน่อยหนึ่งเส้น เส้นเท่าได้แล้วเลยค่ะ ลงไปเลยค่ะ ใส่ไฟอ่อนๆนะคะ แล้วก็คนอยู่ตลอด ปล่อยบ่ได้นะคะ เดี๋ยวมันจะเป็นไข่ข้น <laughs> ใกล้จะได้แล้วค่ะเนี่ยรออีกนิดนึงค่ะเนี่ย ม้วนใกล้จะคนเข้าหากันละ ค่ะอีกนิดนึงค่ะ เสร็จลงไปเลยค่ะ ซีมึงกันค่ะ ซีมึงกันค่ะ ก็เสิร์ฟเลยค่ะ ชีสนี่จะใส่เอ่อเชดดาร์เลยค่ะ เพราะว่ามักกินค่ะ แล้วแต่คนผู้ใดมักชีสหยังก็ใส่ลงไปเลย มักหลายมักตามใจชอบค่ะ แล้วล่ะค่ะ กินได้เลย